สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้ก็ตามที่คุณผู้ชม request มาว่าอยากดูฉากจบอีกแบบหนึ่งของ Demon's Souls แต่ทั้งนี้ต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าการที่เราจะได้ฉากจบอีกแบบหนึ่งเนี่ยผมต้องเล่นอีกรอบ นั่นก็หมายความว่าต้องเล่น New Game Plus นั่นเองนะครับด้วยข้อจำกัดดังกล่าวก็เลยทำให้ผมไม่ได้กลับไปเล่นนะครับแต่ว่าจะต้องใช้ footage จาก Channel อื่นแทน โดยภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเป็นภาพจาก Channel เกม Little Playground นะซึ่งผมก็จะทำซับภาษาไทยใส่เอาไว้ให้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูฉากจบก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนอย่างแว่น Ophtus เอาไว้ด้วยนะครับแว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าทำให้ใส่สบายนะครับแถมแว่นยังมีความทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ facebook.com/ophtus และถ้าใช้ Code TheMoof ก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยนะเอาละครับทีนี้ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในฉากจบแบบนี้กันบ้าง
The Old One senses a new and powerful demon by its side. And before long, the world will be engulfed by the deep fog. Bring more souls.
ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่าขั้นตอนในการเข้าสู่ฉากจบแบบนี้ก็คือเราจะต้องสังหาร Black Maiden กันก่อนนั่นทำให้กระบวนการทำให้ The Old One หลับไหลนั้นสิ้นสุดลงไม่มีผู้ใดที่จะทำให้ปีศาจตนนี้หลับไหลได้อีกหมอกที่เป็นต้นกำเนิดของปีศาจมากมายแทนที่จะปกคลุมแค่โบลิทาเรียหลังจากนี้มันก็จะแผ่ขยายออกไปจนครอบคลุมไปทั่วโลกและแน่นอนว่าตัวเอกก็จะมารับช่วงต่อของคิงอัลลานที่เราเพิ่งสังหารไปนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ Bad Ending สำหรับ Demon's Souls ครับสุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะและท้ายสุดวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ